การวัดการกระจายตัวที่สองนะคะ คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยเป็นการหา ค่ารากที่สองของค่าเฉลี่ยผลต่างกำลังสองของข้อมูลแต่ละค่ากับค่ากลางของข้อมูลชุดนั้นนะคะ แล้วนำไปหารด้วยจำนวนทั้งหมดของมันนะคะ ต่อมานะคะ สัญลักษณ์ของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ ถ้าเราคำนวณได้จากกลุ่มตัวอย่างเนี่ยสัญลักษณ์ที่เราใช้คือเราจะใช้ตัว S นะคะ แต่ถ้าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่คำนวณได้จากกลุ่มประชากรเนี่ยเราจะใช้ตัวซิกมาเป็นสัญลักษณ์แทนค่ะ กรณีนะคะข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง สูตรที่เราใช้ในการคำนวณคือ S เท่ากับนะคะ square root sum xi ลบ x bar แล้วนำมายกกำลังสองหารด้วย n ลบหนึ่งค่ะ หรือนะคะจะหาได้จาก square root นะคะ sigma xi ยกกำลังสองหาร n ลบหนึ่งลบด้วย n หารด้วย n ลบหนึ่งคูณอยู่กับ x bar ยกกำลังสองก็ได้ค่ะ ซึ่งตัว s ตัวนี้ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน x คือค่าข้อมูลแต่ละตัวนะคะ x bar คือค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนั้น n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดค่ะ ต่อมานะคะขั้นตอนการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของมันก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สองนำข้อมูลแต่ละค่าลบออกด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ะ ขั้นตอนที่สามยกกำลังสองค่าที่ได้จากขั้นตอนที่สองนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่ค่ะ หาผลรวมของค่าทั้งหมดในขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่ห้านำค่าในขั้นตอนที่สี่หารด้วย n ลบหนึ่ง ขั้นตอนที่หกนะคะ ถอดรากที่สองของค่าที่ได้ในขั้นตอนที่ห้าค่ะ ต่อไปนะคะกรณีนะคะข้อมูลที่ได้จากกลุ่มประชากร ถ้าเราจะหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยสัญลักษณ์ที่เราใช้คือตัวซิกมาซึ่งนะคะซิกมาตัวนี้หาได้จาก square root sum xi ลบ mu ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย n ซึ่งจะแตกต่างจากกลุ่มตัวอย่างที่เราหาเมื่อกี้นี้ ถ้าเป็นกลุ่มตัวอย่างจะหารด้วย n ลบหนึ่งแต่ถ้าเป็นของกลุ่มประชากรเราจะหารด้วย n นะคะ ซึ่งสองสูตรนี้มีความแตกต่างกันอยู่ที่ตัวหารนะคะ อ่ะมาอธิบายแต่ละตัวของนะคะสัญลักษณ์ที่เราใช้ในการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มประชากรก่อนนะคะ x ลบ mu mu ตัวนี้คือนะคะค่าเฉลี่ยของประชากรนะคะ ส่วน n ใหญ่นะคะ n ใหญ่ตัวนี้ก็คือจำนวนของประชากรทั้งหมดที่เราคำนวณค่ะ มาดูตัวอย่างที่สามกันค่ะนะคะ ในการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจากข้อมูลจำนวนรายจ่ายหน่วยเป็นบาทต่อครั้งที่ออกไปทานอาหารประเภทจานด่วนนะคะ ของกลุ่มตัวอย่าง เจ็ด คน ซึ่งมีข้อมูลดังต่อไปนี้คือ หกสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยแปด บาท สองร้อยสิบห้า บาท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ซึ่งข้อมูลต่อไปนี้เนี่ยเราจะหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้นะคะ วิธีการคิดค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้หาค่าเฉลี่ยนะคะ ของข้อมูลชุดนี้ก่อน ค่าเฉลี่ยหาได้จาก sum xi หารด้วย n sum xi หมายความว่านำค่าข้อมูลแต่ละตัวมาบวกกันทั้งหมดนะคะ ซึ่งเรามี เจ็ด ตัว เมื่อบวกกัน เจ็ด ตัว เราก็ต้องหารนะคะ ตัว n จำนวนข้อมูลก็คือ เจ็ด นั่นเอง ซึ่งเราหาค่าเฉลี่ยในขั้นตอนที่หนึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองเก้า นะคะ ต่อไปเพื่อง่ายต่อการคำนวณเราจะใช้ตารางเข้ามาช่วยนะคะ ซึ่งในตารางเราจะเห็นได้ว่าค่า x ตัวนี้นะคะ ก็คือค่าข้อมูลแต่ละตัวจากโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ ส่วนในขั้นตอนที่สองให้นำค่า xi ลบ x bar xi ของเรานะคะ ก็คือ หกสิบเก้า นำไปลบกับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองเก้า ก็จะได้ค่าเท่ากับ ลบหกสิบสองจุดสองเก้า ตัวที่สองนะคะ นำ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ลบกับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองเก้า ก็จะได้ค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้สิ้นสุดในขั้นตอนที่สองนะคะ ทำทุกตัวเลย ส่วนขั้นตอนที่สาม นำค่าที่ได้นะคะ จากขั้นตอนที่สอง นำมายกกำลังสองนะคะ เช่นนะคะ ในคอลัมน์ที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งเนี่ยนะคะ สามพันแปดร้อยแปดสิบจุดศูนย์สี่สี่หนึ่ง ได้มาจากนำลบหกสิบสองจุดสองเก้า นำไปยกกำลังสองค่ะ ทำแบบนี้มาเรื่อยๆทุกๆตัวนะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนที่สี่นะคะ เป็นผลรวมก็คือนำขั้นตอนที่สามทั้งหมดมาบวกกันก็จะได้เป็นขั้นตอนที่สี่ ส่วนในขั้นตอนที่ห้า เราจะนำค่านะคะ ในช่องตัวสีเหลืองๆ ไปแทนค่าลงในสูตรค่ะ ซึ่งสูตรที่เราใช้มันเป็นของกลุ่มตัวอย่าง เราจะใช้ s เท่ากับ square root sum xi ลบ x bar ยกกำลังสองหารด้วย n ลบหนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ sum xi ลบ x bar ยกกำลังสองที่เราหาได้คือ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดสี่สองแปดเจ็ด หารด้วย n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดมี เจ็ด ตัวลบไปหนึ่งนะคะ หารกันเรียบร้อยแล้วก็จะได้ดังตาราง แล้วก็นำไปถอด square root ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบห้าจุดศูนย์แปด บาท อันนี้คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างที่สี่กันนะคะ เขาบอกว่าสุ่มตัวอย่างข้อมูลยอดขายกาแฟนะคะ หน่วยเป็นแก้วนะคะ จากร้านกาแฟแห่งหนึ่งเป็นเวลา เก้า วัน ซึ่งมีข้อมูลดังนี้ จงคำนวณหาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้ดูซิ เพราะฉะนั้นจาก ตัวอย่างที่สามเมื่อกี้ขั้นตอนแรกที่เราจะต้องหาก็คือ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ะ ซึ่งค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือเอาค่าข้อมูลแต่ละตัวมาบวกกันหารด้วยจำนวนของมันคือ เก้า นั่นเองนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราหาค่าเฉลี่ยแล้วได้เท่ากับ สองร้อยห้าจุดหกเจ็ด ค่ะ ในขั้นตอนที่หนึ่ง ในขั้นตอนที่สองค่ะ นะคะ เรานำมา เราสร้างตารางเพื่อให้มันดูง่ายขึ้นนะคะ ค่า xi ตัวนี้ก็คือค่าข้อมูลแต่ละตัวจากโจทย์ที่กำหนดให้ ส่วนขั้นตอนที่สองนะคะ xi ลบ x bar ค่ะ นำค่าข้อมูลแต่ละตัวไปลบกับ x bar ซึ่ง ในแถวที่หนึ่งเนี้ยค่ะ เราจะได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไปลบกับ สองร้อยห้าจุดหกเจ็ด ก็จะได้เท่ากับ ลบ สิบห้าจุดหกเจ็ด ต่อไปนำ สองร้อยหนึ่ง ไปลบกับ สองร้อยห้าจุดหกเจ็ด เราก็จะได้ค่าออกมาเป็น ลบ สี่จุดหกเจ็ด ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ เก้า ตัวนะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนที่สามค่ะ นำค่าแต่ละช่องในขั้นตอนที่สอง นำมายกกำลังสอง เช่น สองร้อยสี่สิบห้าจุดห้าสี่แปดเก้า ได้มาจากนำลบ สิบห้าจุดหกเจ็ด ไปยกกำลังสองนะคะ ส่วน ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์แปดเก้า ได้มาจากลบ สี่จุดหกเจ็ด นำไปยกกำลังสอง ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง เก้า ตัวนะคะ ส่วนในขั้นตอนที่สี่ค่ะ ขั้นตอนที่สี่ได้มาจาก นำขั้นตอนที่สามทั้งหมดมารวมกันนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนที่ห้านำค่าในขั้นตอนที่สี่ไปแทนค่าลงไปในสูตรนะคะ สูตรที่เราใช้เราใช้ s เพราะมันสุ่มจากกลุ่มตัวอย่างนะคะ ซึ่ง s หาได้จาก square root sum xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย n ลบหนึ่งค่ะ xi ลบ x bar ยกกำลังสองในขั้นตอนที่สี่เนี่ยนะคะ เราได้เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หารด้วย n จำนวนข้อมูลมีทั้งหมด เก้า ตัวลบไปหนึ่ง นะคะ หารตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วถอด square root เราจะได้ค่าเท่ากับ สิบหกจุดสองเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ เป็นอันเสร็จขั้นตอนค่ะ